เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับคอนโดมิเนียมหรูใจกลางเมือง พาร์คออริจิ้นทองหล่อ ที่ตอบโจทย์การดำเนินชีวิตของคนรุ่นใหม่ สมการรอคอยของคนรักอิสระ ซึ่งจุดเด่นที่โดนใจกลุ่มลูกค้าเป็นอย่างมากก็คือ ที่นี่เป็นคอนโดที่ตั้งอยู่บนผืนที่ดินผืนใหญ่ผืนสุดท้ายใจกลางทองหล่อ และยังเป็นคอนโดที่สูงที่สุดในเส้นสุขุมวิท ซึ่งบรรยากาศภายในงานก็คับคั่งไปด้วยเหล่าคนบันเทิงและเซเลบริตี้ที่มาร่วมแสดงความยินดี พร้อมชมโชว์สุดพิเศษจากศิลปินชื่อดังบิวกิ้นและพีพีที่มาถ่ายทอดความสุขผ่านบทเพลงให้ฟังกันอีกด้วย
ค่ะวันนี้เป็นงานเปิดตัว Grand Opening Park Origin ทองหล่อนะคะ อยู่ที่ทองหล่อ 10 ค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นน้องบิวกิ้นแล้วก็น้องพีพีแล้วก็คุณมาชาค่ะ มาระลึกความหลังฟังกี้ที่เป็นผับ เพราะว่าเมื่อก่อนที่นี่เป็น Arena 10 ค่ะ ก็โครงการ Park Origin ทองหล่อนะคะ นับถือได้ว่าเป็นโครงการที่อยู่ใน location ที่ดีมาก สวยที่สุด แล้วก็ที่ดินแปลงใหญ่ที่สุดในทองหล่อค่ะ ที่สำคัญที่สุดจริงๆก็คืออาคารของเราอะค่ะ สูง 241 เมตร เป็น residential หรือว่าที่อยู่อาศัยคอนโดมิเนียมที่สูงที่สุดในถนนสุขุมวิท ถ้าเทียบในกรุงเทพมหานครก็ถือเป็น top 5 เลย ในเรื่องของการออกแบบนะคะ ก็เราได้เชิญสถาปนิกหรือว่าดีไซเนอร์เจ้าใหญ่มากเลยนะคะ ก็คือTandem Architect ที่มีผลงานออกแบบโรงแรม 5 ดาว หรือว่า Residential ระดับประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็มี DWP ที่เป็น Interior Designer ที่ออกแบบโรงแรม Oriental นะคะ แล้วก็มี Trop Landscape ที่ออกแบบสวนให้เราค่ะ นอกจากนี้ที่อยากจะบอกก็คือว่าทาง Origin นะคะได้เก็บต้นไม้ใหญ่นะคะ ที่อยู่ในโครงการ Arena 10 ดั้งเดิมไว้นะคะ ต้นที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็อายุมากที่สุดก็คือต้นจามจุรีที่อยู่ด้านหน้าโครงการอายุมากกว่า 70 ปีเลยค่ะ
ตอนนี้ราคาของเรานะครับก็จะ residential ก็อยู่ที่ 10.09 ล้านนะครับเป็นราคาที่ก็ถือว่าหายากในทองหล่อนะครับ เพราะทองหล่อเนี่ยเป็นบอกว่าเป็น location ที่ต้องมี แล้วก็ราคาเดี๋ยวนี้เนี่ยสูงกว่านี้เยอะครับ อันนี้เป็นราคาพิเศษในช่วงนี้จริงๆครับผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเน้นดีไซน์ของสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อยู่ใน location ที่ถูกต้อง location ที่หายากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดีไซน์เนี่ยสำหรับคนรุ่นใหม่จริงๆนะครับต้องขอเชิญชวนนะครับ อยากให้เห็นห้องจริงนะครับ1 one bed เป็น one bed นะครับมีอ่างอาบน้ำนะครับแล้วก็เรามีระบบเทคโนโลยีที่เราเอาเข้ามาใหม่ๆเยอะตั้งแต่ส่วนกลางจนไปถึงในห้องนะครับ Smart Mirror เทคโนโลยีในส่วนกลางเนี่ยเรามีหลายอย่างตั้งแต่ ห้องเย็นเป็นห้องไอซ์นะฮะแล้วก็มี golf simulator มีโซเชียลนะครับมีหลายอย่างนะครับสำหรับต้องบอกว่าฟังก์ชันครบมากๆ 50 กว่า item นะครับซึ่งหาใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้นะครับขนาดโครงการระดับ100 ล้านเนี่ยก็หาฟังก์ชันแบบนี้ที่เราให้เนี่ยไม่ได้เลยนะครับพิเศษจริงๆสำหรับโครงการนี้นะครับอยู่
ที่นี่มีสระว่ายน้ำทั้งหมด 3 สระนะคะ แล้วก็มีออนเซ็นที่สูงที่สุดในประเทศไทยก็คืออยู่ที่ชั้น 47 ค่ะ มีเวทีมวยมี private dining มีห้องอาหาร all day dining และนอกจากนี้เราก็ให้ความสำคัญด้านสุขภาพด้วย จะมี Origin Health Club อยู่ที่นี่ด้วยค่ะ ซึ่งเราร่วมมือกับทางโรงพยาบาลสมิติเวชค่ะ
ก็ยังดีค่อนข้างมากนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยด้วยอาคารที่ตระหง่านขึ้นมาจากสมัยก่อนเราขายเป็นดินเนี่ยมองไม่เห็นตอนนี้อาคารของเรานี่ตระหง่านมากนะครับออกมาจากทุกทิศในทองหล่อไม่ว่าเอกมัยย่านนี้นะครับทางด่วนเห็นหมดเลยครับเราต้องถือว่าเราเป็น iconic จริงๆนะครับว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในย่านนี้เลยนะครับ241 เมตรซึ่งต้องบอกว่าราคาแบบนี้ฟังก์ชันแบบนี้คุ้มค่ามากๆครับสำหรับการที่อยู่แล้วโดดเด่นแล้วก็อยู่ในทำเลที่ต้องบอกว่าทำเลที่ต้องมีอนาคตหายากแล้วครับทองหล่อครับ
ได้เป็นวิว panoramic ของกรุงเทพมหานครนะคะ ไม่ต้องไปหา rooftop bar ที่ไหนอยู่ที่บ้านแล้วก็เหมือนอยู่บน rooftop bar เลยค่ะ แล้วก็ ตั้งแต่ชั้น 30 ขึ้นไปเราก็จะเห็นวิวแม่น้ำทุกห้องด้วยค่ะ
ครับสำหรับท่านผู้ที่สนใจนะครับเรามี2แบบนะครับก็คือแบบแรกก็คือสนใจที่จะเป็นที่พักอาศัยของตัวเองนะครับเรามีอาคารที่สูงที่สุดนะครับในย่านนี้ต้อนรับท่านอยู่นะครับมีตั้งแต่10 ล้านนะครับหรือเพนท์เฮาส์เนี่ยระดับ 30-40 ล้านเราก็ยังพอเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับสำหรับท่านที่สนใจที่จะเป็นลักษณะของ investment เพื่อผู้เช่าชาวญี่ปุ่นอันนี้เป็นโปรแกรมที่ดีมากนะครับเรามีตึก A นะครับที่เราบริการเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับมาถ้าสนใจเนี่ยอยากให้เข้ามารับฟังนะครับเขาเรียกนะฮะ Hampton Investment Property Program นะครับที่เรามีพิเศษในตึก A นะครับราคาจับต้องได้แล้วก็สร้างผลประโยชน์ระยะยาวให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับผู้ที่สนใจ Investment ครับผม
จริงๆต้องบอกนะว่าโครงการนี้เป็นที่ฮอตมากสำหรับชาวญี่ปุ่นนะคะ เราเพิ่งตกแต่งห้องอาคาร A เสร็จ 50 ห้องค่ะ ปรากฏว่าเราเปิดจองแค่ 2-3 สัปดาห์ มีผู้บริหารชาวญี่ปุ่นมาจองเต็มแล้ว เพื่อเป็นที่พักอาศัยค่ะ เพราะฉะนั้นมาลงทุนที่นี่ก็ได้ ผู้เช่าที่เป็นญี่ปุ่นก็ถือว่า ดีมากๆค่ะ
ครับเสน่ห์ก็คือถ้าผู้เช่าชาวญี่ปุ่นต้องทองหล่อแล้วก็โครงการ
ค่ะ
PARKORIGINTHONGLOR ครับ